โรงเรือนอนุบาลต้นกล้าเป็นโรงเรือนขนาดความกว้าง 2.5 เมตร ยาว 4 เมตร ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากสำหรับผมถือว่าเป็นขนาดที่พอดีกับการใช้งาน เตรียมเอาไว้เพาะต้นกล้าที่จะปลูกในช่วงฤดูหนาว ต้นกล้ากะหล่ำปี ต้นกล้าบรอกโคลีกะหล่ำดอกของหลุมที่จะใช้ฝังตัวท่อที่เราจะทำเป็นโครงลึกอย่างน้อย
ความลึก
50 เซนหรือลึกกว่านี้ 60-70 เซนก็จะยิ่งดี เวลาลมพัดมาแรงๆก็จะไม่ทำให้โยกหรือทำให้เสียทรง เพราะว่ามันเป็นท่อ PVC น้ำหนักเบา เจอลมแรงๆก็อาจจะทำให้โรงเรือนเสียทรงได้ ท่อที่ใช้โค้งเป็นท่อขนาด 1 นิ้ว ความยาว 6 เมตร แต่ท่อที่เขาทำมาสำเร็จรูปยาวแค่ 4 เมตร เราก็จะต้องตัดท่ออีก 2 เมตร เอามาต่อให้ยาวได้ 6 เมตร แล้วก็ฝังลงไปในหลุม เราจะสามารถโค้งได้
หรือ
ถ้าหากอยากให้โรงเรือนหน้ากว้างกว่านี้ใช้ท่อเต็มเส้นก็ได้ เอา 2 เส้นมาต่อกันก็จะยาว 8 เมตร พอดีโดยที่เราไม่ต้องตัดเพิ่ม ใช้เป็นท่อปลายบานจะต่อได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าซื้อข้อต่อมาใส่เพิ่ม
ต่อ
ท่อให้ได้ 6 เมตรเสร็จแล้วก็เอามาปักลงหลุม แล้วก็โค้งไปหาหลุมตรงข้าม หลังจากนั้นเราก็เอาดินมากลบแต่อย่าเพิ่งกลบแน่น แล้วก็ปรับระดับให้ท่อขนานกันให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้เกิดความสวยงามด้วย หลังจากนั้นก็ค่อยกลบดินให้แน่นๆเลย จะได้ไม่โยกเยก แล้วเราก็มาทำตัวยึดโครง ผมจะใช้ท่อ PVC สีหุนลองยึดโครงนี้ดูก่อน PVC สีหุนที่ผมจะทำเป็นคานยึดโครง
ท่อ PVC
ผมจะเจาะรูส่วนปลายทั้งสองด้าน แล้วก็จะสอดลวดเข้าไปแล้วก็มัดยึดกับตัวโครงที่เราโค้งเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่ขยับเขยื้อนเวลาลมพัดการมัดยึดให้แน่นผมก็จะใช้ลวดเป็นหลัก
ในการ
เพราะว่าทุนเรามีแค่นี้ แต่ถ้าอยากให้แน่นหนากว่านี้ ใช้ตัวล็อกแบบสำเร็จรูปเลยก็ได้ จะทำให้โรงเรือนของเราแข็งแรงมากขึ้นแบตกล้องหมดซะก่อน
เสียดายที่
ผมไม่ได้ถ่ายตอนคลุมผ้าพลาสติกให้ดู แต่ก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเราทำโครงเสร็จแล้ว เราก็ปูผ้าด้านบน แล้วก็ใช้คลิปล็อกล็อกผ้าพลาสติกทุกๆส่วนที่เราอยากจะให้แน่นๆ คลิปล็อกก็ใช้ขนาด 1 นิ้วกับขนาด4หุนนะครับ เพราะว่าส่วนโครงเราใช้ท่อขนาด 1 นิ้วกับท่อ4หุนก็ต้องใช้คลิปล็อกให้ตรงจุด เดี๋ยวจะไม่แน่นไม่หนาเสร็จแล้วผมก็มาทำเสาบริเวณตรงกลางโรงเรือนอีก2ฝั่ง
คลุมผ้าเสร็จ
เพื่อจะยึดให้โครงโรงเรือนแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ใช้ไม้ยูคา แล้วก็ใช้เขาเรียกสายเคเบิลหรือสายไฟเบอร์ออปติกเป็นสายโทรศัพท์ที่พาดอยู่ตามเสานี่แหละครับ เวลาลมพัดขาดหรือเขาเปลี่ยนสายใหม่ มันย้อยลงมาผมก็เอามามัดยึดผ้าพลาสติกไม่ให้กระพือขึ้นเวลาลมพัด แค่นี้ก็ได้โรงเรือนเพาะต้นกล้าแบบชั่วคราวแล้ว แต่ถ้าใช้งานได้ดีผมก็จะทำเพิ่มแต่มั่นใจว่า